เดี๋ยวผมลงมาแป๊บหนึ่งครับ ขอลงมาแป๊บหนึ่ง มันต้องใช้มอดเล่น เพิ่งลงใหม่เกมมีปัญหาก็เลย ถอนเลย โอเคครับ น่าจะครบแล้ว เปิดเป็น นะ ผมดูผู้ชมก่อนมีผู้ชมเข้ามายัง multiplayer นะครับ ตามตามเนื้อหาของเรื่องเลย ถอนลงใหม่ ปอนรหัสคู่นึงครับ ไม่รู้มันจะเดี้ยงหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ test นะเนี่ย เราเข้าไปดูชมหน่อยนึง พอดีกลางวัน เข้าเล่น เซิร์ฟตัวเองไม่ได้ครับ spawn ไม่ได้ ก็เลยเข้าไปเล่นเซิร์ฟคนอื่น มันก็มันก็ไม่เหมือนเซิร์ฟของเราอะครับก็เลย ถอนลงใหม่แล้วย้าย ย้ายตัวเกมไปลงไว้ได้ดี ได้ซีอาจจะของเบียดกันเกินไป ผมผมก็ยังไม่รู้สาเหตุนะ ผมเสียดายพื้นที่ก่อสร้างผมชายเล มันมันตรงนั้นน้ำตกมันสวยด้วยครับ เอาเข้าดิ ทำไมไม่เข้าอ่ะ ผมว่าเดี้ยงแน่เลย เข้าช้ามากครับ เมื่อหมดมันเยอะด้วย แล้วก็ไดไปเอาไว้ดิสช้า ดิสพิเศษไม่ไว้ ผมว่ามันเบียดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละไม่งั้นก็ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวค่อยค่อยถอนลงใหม่แล้วก็ว่ากันอีกที ไม่ ไม่เข้าแน่เลยผมว่า เข้าแล้วครับ ถ้าดนตรีหายไปว่าเข้า ค้าง จอค้างคู่นึงครับ จะได้ถ่ายทอดหรือเปล่าวันนี้ท่านผู้ชม ต้องมาลุ้นกัน จอดำคู่นึงครับเพราะว่า มันมี password อยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโชว์ได้ครับ โชว์ได้เลย ผมยังไม่รู้ว่ามันจะค้างหรือเปล่าเพราะผมเอามาไว้ดิสธรรมดา ดิสพิเศษ ผมเอาไว้แล้ว เกมมันค้างอะครับ ต้องดูว่ามันจะวิ่งมันจะรับไดโนเสาร์ได้เปล่าว่าผมลง mod ร่วมห้าสิบตัวนะ mod มันอยู่ประมาณแปดสิบหกผมลงไปประมาณประมาณสี่สิบอ่ะสี่สิบห้าตัว mod เช่น mod stack mod อะไรต่างๆมาลุ้นกันว่ามันจะลากไหวเปล่าฮาร์ดดิสก์ นะครับรู้เลยว่ามันช้า บรรยากาศยังโอเคอยู่ครับนะ จอมอนิเตอร์ delay หน่อยนึง ผม ตั้งตัวเป็นผู้หญิงนะครับนะ ชกไม้ ชกหินไหวปะโอ้ ชกหินไม่ไหวเดี๋ยวขอชกไม้ก่อนครับ อุ้ย น้ำหนักเลยนะ เกิดแดนยากด้วยนะเนี่ย เล่นระดับตั้งค่าไว้ medium นะครับ เจ็บมือ ลง mod ไว้ mod ก็ยังไม่ทำงาน เอาโอเค เล่นได้ครับฮาร์ดดิสก์ผมแบกไหว เป็นดิสก์ อาจจะได้ซีแล้วมันทำงานหลายอย่างก็เลย ชื่อ G นะครับชื่อช่องตามช่อง stream เลย เฮ้ยเสียงขู่ ไม่เป็นไรว่ะ เทลาโนดาผมลง mod หลายตัวด้วยนะ เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วจะได้แทสจากไหน กินน้ำก่อนครับ อากาศโอเคแล้วนะ เสียงเสียงเสียงเดี๋ยว ผมดูก่อนแรปเตอร์หรือเปล่า เสียงเราเอง อันไหนเยอะสุดครับ สาม สี่อ่ะเผื่อหิวครับ เสียงอะไรขู่วะเดี๋ยว กูหวาดเสียวอยู่ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมทักทายท่านผู้ชมก่อนครับ วันนี้ผมแก้เกมทั้งวันเฮดเฟนเอามาลงได้ได้ดีมั้ง ฮิตเอาเฟน <laughs> ผมไปเล่นพอร์ตห้อง เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนเขาก็ต้อนรับบ้างไม่ต้อนรับบ้างขัดใจมามาเล่นเซิร์ฟตัวเอง <laughs> คือเริ่มใหม่เลยครับมีชีวิตใหม่ไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงตอนเนี้ย มันมีปัญหา ผมต้องยอมถอดใจถอน เนี่ยถอนเกมลงใหม่แล้วก็มาไว้ได้อื่นนะครับ ก็ยังไม่รู้สาเหตุเดี๋ยวผมอัพน้ำหนักก่อนนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ หวาดเสียวเสียงว่ะ เล่นระดับมีเดียม เอานกนกนก กูไม่เกี่ยวกับมึงว่ะ <laughs> นกอย่าจิกเรานกจิกก็ตายครับ <laughs> มาเลยมาเลย มาเลย ผมเข้าไปเล่นที่ผมเล่นกับคุณใน ใน อีโว มันก็อ่าเห็นไหมแหลกละแหลกไหม แหลกเพราะอะไรเดี๋ยวต้องดูก่อนครับ สงสัยฮาร์ดดิสก์จะลากไม่ไหวว่ะ อาจจะต้องถอดแล้วไปลงไดซีใหม่ ลงนะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่านะตั้งเป็น original ที่มันให้มา เดี๋ยวผมดูก่อนครับเพราะอะไรนิ่งเลยทีเนี้ย <laughs> นิ่งเลยพ่อแม่พี่น้อง อ๋อเกม นะ โอเคครับ เกมพัง <laughs> ตามสูตรเลย เกมพัง มันอาจจะไม่ยอมรับ mod บางตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองทนทนทนกับมันดู เดี๋ยวจอมอนิเตอร์ดำแป๊บนึง อ๋อออกจากหน้าจอฝั่งนี้ไม่ได้ได้มั้งทำไมอ่ะ ไม่มาด้วยครับ ออฟไลน์คู่หนึ่งครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูหน้ามันก่อนนะ มันเป็นเพราะอีหยังยังไม่ได้ปิด stream นะครับผมอยากจะรู้สาเหตุมัน มันก็ ARK ARK มันก็ดันอยู่นี่หว่า รอแป๊บนึงครับ ลองใหม่ลองใหม่ โชว์โหมด เข้ามาหน้าห้อง ครับเข้าใหม่เลย มีจะปิดจอช่วงช่วงป้อนรหัสนะครับ อาจจะเป็นที่มอดเยอะป่ะ นะครับมาละ เสียงไม่มี เสียงเสียงมาทีมึงแตกตื่น แล้วจอดำคู่หนึ่งครับ ยังยังไม่ได้ออกจากเกมนะ อาจจะต้องถอนหมัดบางตัวออกหรือเปล่า มาลองทนลองทนมันไปก่อนทั้งหน่อยนะ ให้มันทำความคุ้นเคยก่อนหมดมันอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเกมที่ผมลง อักเสบ จอดำคู่หนึ่งครับ Server Info จี อี นะครับ ท่านที่จะเข้ามาเล่นกับผมมาได้เลยผมผมไม่ทุบคนมาเยียบผมไปห้องหนึ่ง น่าจะเป็นชาวจีน ทุบผมเฉยเลยนึกว่าผมจะไปแย่งของมั้ง กลางวัน ผมก็ลองไม่ใช่แหละผมก็ไม่ได้ stream แต่ว่าเพียงแต่ว่าเข้าไปเช็คระบบ เราให้ฟังระหว่างจอดำครับระหว่าง เข้าไปเช็คระบบ เกมผมไงว่ามันเล่นได้ป่ะแต่ว่าไปเล่นเซิร์ฟคนอื่นเล่นได้ แต่มันก็เล่นตามเขาอะตามตามตามหัวห้องอะตามหัวห้องเขา อีกเจ้าหนึ่งคนไทยให้เล่นอยู่แต่ เขาไม่ได้มาคุยกับผมผมผมก็เล่นของผมไป ไม่ก้าวหน้าในการเล่นก็เลยเอา วันนี้บ่ายทั้งบ่ายแล้วครับผมมาตั้งถอนเข้าถอนออก ลองแล้วเข้าเล่นไม่ได้ในไดซีก็เลย เราเล่าให้ฟังนะไม่ใช่บ่นให้ฟังเล่าให้ฟัง ก็เลยถอนออกถอนเกมออกจากไดซีเอามาไว้ได้ดี เล่นได้แต่แต่เนี่ยเนี่ยคืออาการข้างเคียงของมัน อาจจะต้องถอนแล้วก็เอาไปไว้ไดซีเหมือนเดิมเพราะไดซีมันเป็นดิสดิสสมัยใหม่ครับ เนี่ยยังไม่เข้าเลยเนี่ยแปลว่าช้ามาก ขอขอลองดูก่อนครับไม่เป็นไร อาจจะมีรอบสองเหมือนเทสระบบให้ผู้ชมชมแหละข้อผิดพลาดบันทึกไว้ รอครู่หนึ่ง จอดำอยู่นะครับจอดำอยู่เพราะว่า เพราะมันจอดำนั่นแหละ ยังไม่ให้เห็นรหัสผ่าน ได้แล้วครับได้โชว์จอได้ เหมือนดิสมันช้าแต่ถ้าค้างอีกเดี๋ยวผมจะไป ย้ายไปไว้ได้สี่แล้วก็มาเจอกัน part part ที่หกสิบสองก็แล้วกัน ต้องดูก่อน ฮาร์ดดิสก์ก็มีผลนะครับในตัวเกมอ่ะ ผมลง mod หมดแล้วอ่ะ การถอนเกมแต่ละครั้งน่าจะมีผลหรือเปล่าตอนเราไปลง mod ใหม่ คุณคุณนิดเฟนเคยเคยมีประสบการณ์ไหมเราต้องลง mod ใหม่ทุกครั้งไหม เนี่ยมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วครับ เมื่อกี้เดินไปหน่อยนึง ก็มีนกไทแรโนดอนเกิดว่ะ เดี๋ยวผมหาขวานก่อนเนาะ อันดับแรกเราต้องหาอาวุธประจำกายหินพอเก็บได้ครับ มันน่าจะแก้หินนั่นแหละ แต่ก่อน ที่มันอัปเดตใหม่น่าจะแก้แก้หิน ชกไม้ ชกไม้ก่อน แทสหินโอเค ได้แล้วมั้งเดี๋ยวผม ผมไปอยู่ชายคลองก่อนนะเผื่อมีแรปตรงแรปเตอร์ตีตรงนี้ผมเกิดแดนมีเดียมครับระดับกลาง แป๊บนึงครับผมลดจอมอนิเตอร์ลงคุณนิดเฟนว่า เข้ามาในรอบ เพิ่งเข้ามาในรอบล้านปี หัดใหญ่โฟนครับสวัสดีครับหัดใหญ่ ใช้ชื่อว่าอะไรนะคุณต้องพิมพ์ชื่อ อยากให้ผมเรียกชื่ออะไรต้องต้องขึ้นมันมันขึ้นหน้าจอผมบอกว่าหาดใหญ่โฟนเป็นภาษาอังกฤษ ดูได้ไหม แหลกไหมน่ะผมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหลกไหม เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ผมดิดิฉัน อีสันอีสัน วิ่งไป มันจะมีโหมดไอ้นี่ด้วยนะโหมดถ่ายภาพเดี๋ยวผมถ่ายภาพก่อน เผื่อทำหน้าปงหน้าปกอย่างคนที่เราเฟนทำเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงขู่เดี๋ยวเดี๋ยว ก็นั้น เมื่อแต่ถ่ายภาพเดี๋ยว เดี๋ยวว่านกนกนก นกขู่ครับนกขู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายภาพก่อน เสียงอะไรขู่กันวะ น้ำวน นกมันขู่ <laughs> ผมตกใจ ดูได้นะครับดูได้นะ ขึ้นว่า YouTube ไม่ได้รับวิดีโอที่เพียงพออยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวทนเล่นไปก่อนครับทนดูไปนิดนึงภาพกระตุกนิดนึงครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆผมอยากย้ายย้ายเนื้อย้ายตัวงานที่ผมลงไปไว้ได้ C ซึ่งมันเป็นดิสสมัยใหม่ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ buffer รุ่นเก่าครับ ผมเอามาแก้ปัญหาที่มันไม่ให้ผม restore เมื่อวาน เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อน นกตัวนี้เลเวลแปด ยอมยอมแลกด้วยการตายการถ่ายภาพครั้งนี้ น่าจะเราไปทำหน้าปกน้องสาวนางสาว ผมก็อยากจะรู้ว่าอะไรมันขู่ นะ อะไรมันขู่ใคร ยังไม่รู้ครับ วันแรกเลย เมเดียม เสียงนกมันขู่ครับไม่เป็นไร เสียงนกมันกินกันกะน่าจะโดนฉลามมั้งได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวผมทำคาบของก่อน คาบของเบื้องต้นก่อน ขาดวูด ขอน้ำหนักก่อนครับ นี่เป็นเป็นหมัดนะเนี่ยนะ เดี๋ยวขอขอวูดก่อน ได้ปะ เริ่มต้นครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก เริ่มต้นเริ่มต้น ขอน้ำหนักครับ อิมแจมยังไม่เรียนขอน้ำหนักก่อน ได้นะ แต่ถ้าดิสมันพอมันลากไหวก็เนี่ยแหละไปอย่างนี้แหละ สาม สี่ ห้าอาหาร สามสี่ห้าอาหารตอนนี้เป็นอาหารทั้งหมดเลยครับ โอเค ขอไม้ก่อนเนาะ ได้แทสได้ไม้ ก็เทอราโนดอนมันอยู่ได้ผมก็ต้องอยู่ได้ แทสไม้หินก็แล้วกัน แทสไม้หินฟิน พอพอพอเอาไม้มา ขออาวุธก่อนนะครับเบื้องต้น มันมีไอ้ตัวขโมยไข่ชอบเข้าตีผมตอนผมอ่อนแออยู่เนี่ย ได้ปะแหลนแหลนแหลนไอ้หนู แหลนได้ปะเดี๋ยวนะ ยาเป็นหมดนะครับเดี๋ยวผมขอไล่ก่อนแบ็คแพ็ค ผมไปอยู่ใกล้น้ำดีกว่าไม่ไว้ใจว่ะหวาดเสียวก้น ยังไงก็โดดลงน้ำไว้ก่อน อันนี้คุณติ๊ดสอนผมนะเนี่ยฮิตอเฟน สอนผม ยังไง แรปเตอร์ไล่ตียังไงก็ก็โดดน้ำก่อน Dino Dino ไล่ตีก็ยังไงโดดแหลนมันใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะสไปอ่ะ S F P สไปร์ใช่ไหม ไม่รู้ครับไล่ไปก่อน ต้องเริ่ม อ๋อนี่ไง สเปีย สเปียสไปร์นี่แหละกลุ่มนี้แหละ แปลว่าหมดใช้ได้อยู่ครับหมด หมดแถบนั้นใช้ไม่ได้ ขาดวูดขาดวูดแล้วหาวูดมาก่อนแล้วแล้วแล้ว ไม่ค่อยไว้ใจว่ะ เฮ้ยอะไรเล่นอยู่กลางทะเลวะนะ โอ้เดี๋ยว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  อ่าได้ครับได้ได้ มันอาจจะแหลกที่แรกมัน มันอาจจะไม่คุ้นกับดิสสมัยเก่าดิสสมัย ดิสลูกนี้เมื่อสิบห้าปีที่แล้วดิสลูกเนี้ยมันยังโอเคอยู่ก็ใช้มันไปก่อน เอาละ ผมขอ หนึ่งอัน ไว้ก่อนครับ ไว้แทง ได้อันหนึ่ง โอ้เดี๋ยวขอ น้ำหนัก แล้วเราจะเรียนอะไรก่อนหลังเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เรียนนี่นี่ไหม ชื่ออะไรนะที่เราใช้คล้องไดโนเสาร์พี่ฮิตอัลเฟน ที่เราใช้เหวี่ยงใส่เทราโนดอนน่ะ เดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวก็เห็น จำไม่ได้ครับไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน เฮ้ย <laughs> คุณหวาดเสียวว่ะอย่ามานะคุณหวาดเสียว <laughs> อย่ามาเรื่องเรื่องนะ โอเคครับขอบคุณที่เข้าชมกันนะครับแม้จะน้อยนิดแต่ว่าอ่าถือว่าเข้าได้เข้าชมกัน แค่นี้ก่อน หนักนะเนี่ยพูดถึงอะ อันดับแรกเราต้องจับนกสักตัวไว้ก่อน ถอยมาถอยมา อะไรมันอยู่กลางทะเลวะกูอยากจะรู้จัง ไม่ใช่ไอ้หลามแดกกูนะ ถือไว้ก่อนครับหอก <laughs> หวาดเสียวอ่ะเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าเสียงมันเสียงอะไรเสียงนกใช่ปะ ว้าวว้าวอยู่ข้างหลังผมเนี่ย บังหินก็แล้วกัน เดี๋ยวขออีกขวานก่อน ขอขวานก่อนนะครับสักสี่อัน ฮิตเฟนเข้ามาเลยเข้ามาเซิร์ฟผมเลยเข้ามาช่วยผมทำงานเนี่ยผมหวาดเสียวหลังอยู่เนี่ย ขออันนี้เสร็จสักสี่อัน ขอบคุณช่อง ที่ให้เล่นด้วยช่วงบ่ายครับที่เห็น จี อี เข้าไปเล่นด้วยกับคนนั่นแหละช่อง YouTube นี่แหละ อันนี้ผมก็ไปเล่นเขาไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยมันก็เล่นลำบาก ค่าไดโนเสาร์เขายังตายยากเลยผมทุบไม้กว่าจะพัง อุ้ย ราโนดอนมา ผมลืมชื่ออะไรช่วยหาข้อมูลด้วยด้วยครับท่านที่ชำนาญการ ผมไล่ดูก่อนนะเผื่อได้เลย ทำที่จับไดโนเสาร์ก่อน เก็บไม้ เก็บเก็บของกันครับ แต่อย่าเพิ่งไปไกล เข้าดงแรปเตอร์มันออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ ไม่เหมือนเล่น easy อ่ะ อย่าแต่ยังไม่กล้าเล่น hard นะครับยังไม่เซียนพอ ยัง ผมเป็นยัง นัก stream ใหม่ครับ ช่องสร้างมาแล้วหลายปีก็จริงแต่เพิ่งมา stream เกมเมื่อไม่เมื่อ มาเจอคุณติ๊ดนี่แหละ รู้จักอาร์คเพราะเฮดอเฟนนี่แหละ แหลกแหลกกิ๊กด้วย สงสัยมันจะไม่ทนแล้วครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลานิดนึงนะผมจะย้ายเกมไปลงไว้ได้สี่ Mod แน่เลย อาจจะใช้เวลาสักชั่วโมงเลยก็เข้ามาใหม่ครับ น่าแหลก ยังไม่รู้ อาจจะได้ฮาร์ดดิสก์ดึงไม่ไหวครับ ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้าชมกัน เนี่ยมัน shooter game has crashed and bin สภาพนี้ สภาพนี้ไม่น่าจะใช่ฮาร์ดดิสก์สภาพนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ mod แต่ฮาร์ดดิสก์ช้าจริง เดี๋ยวขอเวลาชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมขอเซตเกมให้มันพร้อมใช้ก่อน ขออภัยนะครับ ออฟไลน์นะครับ ปิดการ stream